January, February, March and April, May, June, July
สวัสดีครับ ผมโจนัสแอนเดอร์สันนะครับขอแสดงความยินดีนะครับ
and August, September,
กับช่อง
October,
ZABB Channel นะครับที่อายุ
November, December.
1 ขวบ แล้วนะครับกำลังน่ารัก
These are the months of the year.
กำลังน่ารักนะฮะกำลังหัดเดินอยู่ครับ แต่ผมว่า ZABB Channel ของเราไม่ได้แค่ระดับเดินนะฮะตอนนี้วิ่งไปไกลแล้วนะครับ แล้วก็อนาคตต้องไกลแน่ๆครับ เพราะว่าลูกทุ่งเป็นอะไรที่ใกล้ตัวคนไทยทุกคน ใกล้หัวใจลึกๆของคนไทยนะครับ คงไม่หายไปไหนแน่ๆนะครับ เพราะว่าคนไทยภูมิใจในความเป็นไทย แล้วก็ ZABB Channel เป็นที่อยู่อาศัยของลูกทุ่งที่รักของเราอีกนานแสนนานนะครับ ขอให้เป็นอย่างนั้นจริง ๆนะครับ ให้อยู่เคียงคู่คนลูกทุ่งและเพลงลูกทุ่งไปตลอดกาลนะครับ ขอบคุณครับ
January, February, March and April, May, June, July and August, September, October, November, December. These are the months of the year.